จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศจะสามารถฟ้องได้ไหมแล้วการส่งหมายต้องส่งด้วยวิธีไหนส่งยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tips เทคนิคทนายความนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนี้เป็นเลขาทนายเพชรค่ะ
โอเคก็เพื่อนๆเวลาโทรมาถ้าผมไม่ได้รับเนี่ยก็จะโอนสายไปยังคนนี้นะครับเป็นเลขาส่วนตัวของผมเองนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราพบกันบ่อยนะครับคือเรื่องการฟ้องคนต่างชาติหรือคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศเนี่ยน้องอันนี้ครับธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาเราจะฟ้องคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราดูที่อยู่เขาเราดูที่ไหนครับ
ทะเบียนราษฎร์ค่ะ แล้วก็ภูมิลำเนา
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนิติบุคคลล่ะครับ
หนังสือรับรองบริษัทค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจำเลยที่เราจะฟ้องเนี่ยเขาไม่มีที่อยู่ในประเทศไทยเป็นคนต่างชาติเราจะฟ้องเขาได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วธรรมดาเนี่ยที่สำนักงานเราทำกันบ่อยๆเป็นการฟ้องคนต่างชาติที่ไม่มีภูมิลำเนาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรครับ
ฟ้องหย่าค่ะ
ฟ้องหย่าเนาะ
แล้วเวลาจำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศ เราต้องส่งหมายยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับกรณีจำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเรามีวิธีการส่งได้สามวิธีนะครับข้อแรกคือเป็นการที่เราต้องไปดูข้อตกลงระหว่างประเทศก่อนว่ามีข้อตกลงระหว่างประเทศไหมถ้าไม่มีข้อตกลงระหว่างประเทศเนี่ยสามารถส่งด้วยวิธีไปรษณีย์ระหว่างประเทศหรือว่าขนส่งระหว่างประเทศและสุดท้ายก็สามารถส่งด้วยวิธีการทางความร่วมมือจากศาลยุติธรรมและกระทรวงระหว่างประเทศนะครับทั้งนี้ตามระเบียบและข้อกฎหมายที่ผมเอาขึ้นให้ดูวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งสามข้อให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันไปเริ่มที่ข้อแรกก่อนเลยนะครับข้อแรกคือกรณีที่ประเทศที่เป็นภาคีที่กำหนดวิธีการส่งหมายเรียกไว้โดยเฉพาะเลยนะครับนอกนี้ครับประเทศที่เป็นภาคีที่กำหนดวิธีการส่งหมายเรียกไว้โดยเฉพาะเนี่ยมีกี่ประเทศครับ
ห้าประเทศค่ะ ประเทศจีน เกาหลีใต้ สเปน อินโดนีเซีย ออสเตรเลียค่ะ
โอเคหน้าตาของข้อตกลงระหว่างประเทศเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงในการส่งให้กับประเทศต่างๆทั้งห้าประเทศนี้นะครับมันก็ต้องไปดูวิธีการตามที่กำหนดไว้ในข้อตกลงระหว่างประเทศจะไปใช้เหมือนปกติไม่ได้นะครับข้อที่สองคือการส่งด้วยวิธีไปรษณีย์ระหว่างประเทศหรือว่าขนส่งระหว่างประเทศน้องอันนี้ครับไปรษณีย์ระหว่างประเทศเนี่ยนอกจากใช้บริษัทไปรษณีย์เนี่ยยังมีบริษัทอะไรอีกที่เราสามารถใช้ในการส่งหมายระหว่างประเทศได้
FedEx แล้วก็ ดี เอช แอล ค่ะ
อ๋อโอเคครับก็สำหรับผมก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับส่วนข้อที่สามนะครับเป็นการส่งผ่านศาลยุติธรรมและกระทรวงระหว่างประเทศนะครับโดยศาลยุติธรรมก็จะมีหนังสือขอความร่วมมือไปยังกระทรวงของประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็จะมีการส่งต่อไปยังศาลยุติธรรมของประเทศนั้นๆก็เป็นวิธีที่เป็นทางเลือกทางที่สามนะครับน้องอันนี้ครับในบรรดาสามอย่างที่พี่พูดถึงเนี่ยนะครับอะไรเนี่ยที่หนูเห็นว่าสะดวกที่สุดครับ
อืม น่าจะเป็นไปรษณีย์ระหว่างประเทศนะคะ
โอเคพี่ก็เห็นด้วยครับเพราะว่าการขนส่งด้วยวิธีอื่นจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับบางทีหกเดือนปีหนึ่งยังส่งหมายไม่เสร็จเลยนะครับแต่ทุกวันนี้การส่งของระหว่างประเทศเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยากได้อะไรผมก็สั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยแป๊บเดียวมันก็มาถึงแล้วสิบห้าวันเดือนหนึ่งทุกวันนี้ ดี เอช แอล หรือ FedEx หรือไปรษณีย์ระหว่างประเทศก็ดีนะครับมันค่อนข้างสะดวกมากเลยก็เป็นวิธีที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับหน้าที่ในการที่เราจะต้องทำเวลาเราเป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยเวลาจำเลยอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับหน้าที่ข้อแรกเลยนะครับคืออะไรครับน้องอันนี้
สืบหาที่อยู่จำเลยค่ะ
โอเคแล้วเราจะสืบหาได้ยังไงครับน้องอันนี้
อืม ดูตามพาสปอร์ตค่ะ หนังสือเดินทางที่อยู่ในสัญญาที่ เป็นคู่ค้าที่อยู่บริษัทค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับน้องอันนี้นี่ทำให้ผมบ่อยนะครับพอเราได้ที่อยู่มาแล้วเวลาเรายื่นฟ้องเนี่ยเราต้องยื่นคำแถลงอะไรเข้าไปด้วย
แจ้งว่าจะส่งหมายด้วยวิธีไหนค่ะ
อ๋อโอเคอย่างที่เราพูดไปนะเราต้องบอกศาลเลยว่าเราจะเลือกส่งด้วยวิธีไหนนะครับพอเราแถลงศาลศาลอนุญาตเสร็จปุ๊บไอตัวคำฟ้องของเราต้องทำยังไง
แปลค่ะ
อ่าต้องแปลเราต้องแปลเป็นภาษาอะไรครับ
เป็นภาษาราชการของประเทศนั้นๆแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
หรือ โอเคก็แล้วแต่นะครับศาลจะสั่งให้แปลแต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษก็ safe ที่สุดแต่บางประเทศอย่างญี่ปุ่นมันจะมีระเบียบอยู่ว่าเขาไม่เอาภาษาอังกฤษนะเขาจะเอาภาษาประเทศของเขานั้นๆก็ต้องดูระเบียบของประเทศนั้นๆด้วยนะครับพอแปลเสร็จต้องทำยังไงต่อ
รับรอง
ดังรับรองการแปลให้ถูกต้องไม่ใช่แปลไปล้นๆนะครับสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ
วางเงินค่าธรรมเนียม
ถ้าไม่วางก็คงไปไม่ถึงนะครับถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์หรือขนส่งระหว่างประเทศเนี่ยเราจะต้องวางเท่าไหร่ครับ
มันจะมีกำหนดอยู่
ว่าเราส่งไปประเทศไหนตำบลอำเภออะไรของประเทศนั้นๆเนาะและเกิดเป็นการส่งทางการทูตหรือทางศาลยุติธรรมระหว่างประเทศล่ะครับ
ครั้งละไม่เกินห้าพันค่ะ
สรุปแล้วนะครับการยื่นฟ้องคดีที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้นะส่วนการส่งหมายก็เป็นไปด้วยสามวิธีดังที่ผมพูดไปซึ่งผมคิดว่าวิธีการด้วยไปรษณีย์ระหว่างประเทศน่าจะสะดวกที่สุดหน้าที่ของเราก็ต้องสืบหาภูมิลำเนาแล้วก็แถลงศาลว่าต้องการส่งแบบไหนแปลคำฟ้องให้เรียบร้อยแล้วก็วางเงินเท่านั้นเองนะครับทุกวันนี้การส่งหมายด้วยวิธีการระหว่างประเทศเนี่ยไม่ได้ช้าเหมือนสมัยแต่ก่อนที่หกเดือนปีหนึ่งกว่าจะได้ขึ้นศาลต่อสู้กันทุกวันนี้ก็ประมาณสองเดือนหรือสี่เดือนหรือหกเดือนก็สามารถดำเนินการได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ช่วงของ Lawyer Tip ตอนนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณแขกรับเชิญด้วยถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำติชมน้องๆอันนี้ก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวน้องเขาคงต้องมาออกอีกหลายตอนเพราะผมบังคับให้ออกถ้าคนถูกใจคลิปนี้ต้องทำอะไรครับน้องอันนี้
กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ